อ่ะ ออเรนท์ครับ ดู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  นี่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  ดูเพื่อนดูเพื่อนร้องร้องทำไมครับ โอ้นี่นี่หวัดดีเพื่อนก่อนนี่นี่ ดูดูร้องกันใหญ่เลยดิสี นี่จ้า เห็นเห็นอะไรไหมคะ น่ารักเชียวน้องออเรนท์มองเหรอลูก เพื่อนทักกันใหญ่เลยเห็นไหมลูกนี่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  นี่หนูดูน้องออเรนท์นี่ดูดู น้องออเรนท์มองเพื่อนเหรอครับ ดูดิออเรนท์มองเพื่อน ปะปะเอ๊บ นี่นี่น่ารักไหมคะ จ้ะอุ้ยอันนี้สีสว่างเอ้ยไม่ใช่วิเชียนมาสใช่ไหม รับออเรนท์แล้วนะคะ ได้ข่าวว่าวันแรกไม่กินข้าวเหรอลูก